รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลขที่ออก
ใช่ คิดว่าน่าจะล็อก เพราะว่าคนเขาพูดเยอะเหมือนกัน แล้วมันก็ออกตรงเป๊ะเป๊ะกับ อายุอย่างนี้เลขท้ายทะเบียนรถเขาอย่างเงี้ยรถนายกออกมาคันไหนเขาจะคอยจ้องจ้องเลขทะเบียนรถนายก ไม่รู้ล็อกวิธีไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเขาล็อกได้จริงๆเขาเก่งอยู่เนาะคนไปดูเยอะแยะเลยใช่ไหมเวลาเขาอ่านเนาะกรรมการคนโน้นคนนี้เยอะอ่าเอาคนโน้นคนนี้ไปจับใช่ไหม
เวลาเขาถ่ายทอดการออกสลากเนี่ยมันไม่ดูมันไม่น่าจะล็อกได้อะนะแล้วไอ้ตัวเลขต่างๆที่อยู่นั้นก็มี มีสิบหลักมันทำจะล็อกได้จริงๆสมมติว่าจะให้ออกเจ็ดหกเนี่ย ไอ้หลักสิบก็มีแต่เลขเจ็ดล้วนสิบใบเลยไอ้หลักหน่วยก็ต้องมีเลขหกล้วนเลยมันก็ไม่ใช่อ่ะมันก็มีศูนย์ถึงสิบศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์ถึงเก้าอ่ะ ก็ไปหยิบมาก็ไปเจอหลักนั้นพอดีก็ไม่ได้หยิบมาแล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงช่องเอง
พี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าบางทีเหมือนเขาบอกเออเนี่ยงวดเนี่ยนายกออกไปนู่นไปนี่นะมีตองแปดตองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกอ่ะอืมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่า
ไม่เชื่อครับผมว่าไม่เชื่อครับคือเป็นทฤษฎีของน่าจะเป็นความเชื่อมากกว่าครับเพราะว่า คือผมว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย อ่า ผมว่า มันน่าจะเป็นกับดวงมากกว่าเวลาซื้อหวยซื้ออะไรเงี้ยครับเลขแบบนี้ก็มีอยู่หลายที่นะครับผมว่าป้ายทะเบียนรถก็มีอยู่หลายที่หลายแห่งครับคือถ้าเกิดว่ามันจะเป๊ะเสมอไปผมก็คิดว่าถ้าเกิดมันเป๊ะมาก อ่ามันก็คงออกทุกงวดนะครับใช่ครับ
ล็อกได้ค่ะ ก็มันออกแบบติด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 กันอ่ะหมายถึงว่าอีกตัวนี้ออกอีกครั้งตัวนี้ออกอีกครั้งอย่างเงี้ย มี <laughs> ได้ยินบ่อยมากเออมันมาจากจังหวัดนี้จังหวัดนี้นะเดี๋ยวตัวนี้มันมานะอย่างเงี้ยเออเหมือนกับเขารู้บางทีมันก็ออกตามนั้นด้วยอ่ะ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะครับเสียงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
มันเป็นไปได้กับเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะ เออมันจะล็อกวิธีไหนล่ะ คนธรรมดางี้ไม่ค่อยรู้หรอกแต่ว่าถ้าคนในเครื่องข้างในอะอาจจะรู้ว่าล็อกหรือไม่ล็อก จริงไหมคะ บางทีสถานที่แต่ละแต่ละที่ที่ว่าเราไปทะ เอ่อ ทะทำฉลากกินแบ่งเนี่ย แต่ละที่มันก็ไม่ไม่ตรงกันบางทีก็ไปต่างจังหวัดบ้างบางทีก็เป็นในเมืองบ้างแล้วคนส่วนใหญ่บางทีก็เป็นประชาชนไปนั่งดูหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วจะล็อกได้ยังไง ใช่ไหมคะ
มันก็ห้าสิบห้าสิบนะเรื่องว่าประมาณเนี้ยที่เชื่อบ้างมันก็ไม่เชื่ออย่างเงี้ยนั่น บางครั้งก็เห็นว่ามีเลขเด็ดไปที่เลขดังๆมาแล้วมันก็ไม่ออกก็มีอ่ะบางครั้งถ้ามันล็อกได้จริงมันก็ต้องเกี่ยวกับต้องภายในดิฮะ ใช่ไหมคนต้องพนักงานเขาก็ต้องมีนั่นต้องอยู่คนภายในนะมันก็ต้องรู้ก่อนแหละครับ ใช่ไหมล่ะครับเออเขาเพราะก่อนเดี๋ยวนั้นก็ต้องคนภายในรู้ก่อนแล้วคนถึงจะเป็นคนภายนอกไงเพราะเราก็ไม่ไม่เห็นด้วยไงนั่นนะแต่บางครั้งที่ว่าเลขเลขดังๆมันออกมาบางครั้งอย่างก็ไอ้ หลวงพ่อนั่นหลวงพี่เออหลวงพ่อนี่อะไรที่มันออกมาได้แล้วก็มันก็
มันก็ไม่แน่นะ
เออแล้วมันตรงเงี้ยใช่ไหมล่ะอ่าใช่งั้นฮะงั้น
เชื่อนะ <laughs> ล็อกชัวร์
เชื่อว่าล็อกแน่
<chuckles> คงไม่ทุกงวดน่ะ พี่ว่าอาจจะช่วงไหนที่แบบว่ามีกระแสข่าวนิดหนึ่ง หรือว่า อะ สมมุติว่า บุคคลดังของบ้านเรา เงี้ย เดินทางออกต่างจังหวัด หรือเขาเรียกสัญจรไปไหนอะ จะต้องมีอย่างงี้ทุกครั้งเลย
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่ เลขที่ออก
ผมคิดว่ามันทำยาก ทำยากในกรณีว่าที่ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยในยุคย้อนหลังไปสักสักสิบห้าหรือยี่สิบปีเนี่ยมันมันอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่ามันมันใช้การหมุนอาจจะมีการถ่วงใช่ไหมไอ้นั่นคือแนวคิดของผมนะแต่พอหลังจากนั้นมาเนี่ยณจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็พัฒนาไม่ว่าจะองค์กรของรัฐออกมาโดยโดยใช้นักศึกษาหาวิธีกรรมต่างๆวิธีการต่างๆนี่ออกมาโดยให้มันชัดเจนว่าไม่มีการล็อกอะไรเนี่ยจนมาถึงถึงปัจจุบันนี้ก็ถึงความโปร่งใสมันก็ทั้งลูกออกมันยังใสเลยกล่องอะไรก็ใสเนี่ยแล้วต่อหน้าคนที่มาเป็นกรรมการเนี่ยกรรมการแต่ละคนก็จะมีการเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันมาซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละภาคใช่ไหมภาคนู้นบ้างภาคนี้บ้างทุกงวดจะไม่ตรงกันแล้วการออกก็คงจะไม่ได้สถานที่เดียวกันคงโยกย้ายไปนู่นไปนี่การเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันยากยาก
ผมว่าคงจะมีจริงอ่ะบางครั้งก็ออกซ้ำออกซากเงี้ยออกแล้วออกอีกเลขเก่าเก่าอ่ามีมีคนมาบอกกันว่าหวยล็อกแน่นอนก็บอกงวดนี้ให้ซื้อเลขนู้นเลขนี้บางครั้งก็ตรงบางครั้งก็ไม่ตรงบางครั้งก็ออกบางครั้งก็ไม่ออกผมก็คิดว่าเอ๊ะมันจะล็อกได้ยังไงอ่ะลอตเตอรี่นี่มันเขาบอกว่าล็อกล็อกมันล็อกแบบไหนเราก็ไม่เข้าใจนะแบบว่าคิดว่าล็อกอ่ะล็อกได้อ่ะในใจคิดนึกนะ
มองได้สองมุมนะครับมุมมุมแรกก็คืออยากให้ข้ออยากให้ตั้งข้อสังเกตว่าประมาณว่ามีอยู่เป็นช่วงเป็นช่วงหวยอาจออกเลขซ้ำไปซ้ำมาอยู่ประมาณนั้นก็คือเหมือนกับถ้าสมมติว่าออกเลขสมมติว่าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์อะไรเงี้ยมันก็วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาอยู่ประมาณนั้นอยู่ช่วงหนึ่งหรือไม่ก็อีกช่วงหนึ่งมันก็ออกหลากหลายนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเพราะเกิดเพราะเหตุบังเอิญหรือว่ามีใครตั้งใจให้เกิดหรือเปล่าแต่บางบางครั้งการการออกออกเลขอะครับมันมันเหมือนกับออกไปตามกระแสสังคมก็มีมันมันดูเป็นเรื่องบังเอิญไปหรือหรือว่าเป็นการจงใจให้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 ออกนะครับคือผมผมมองสองมุมว่าอาจจะมีอยู่อาจจะมีอยู่จริงในเรื่องของการออกหวยล็อกแต่อาจจะไม่ ไม่ไม่บ่อยนักที่ที่จะแต่ก็ไม่รู้พิสูจน์ยังไงว่า ว่าจะล็อกจริงหรือเปล่าเพราะว่าในในหลายในหลายๆครั้งการออกตามกระแสหรือการหลีกเลี่ยงที่ว่าหวยหวยเนี่ยเลขนี้กำลังมาแต่ว่าเปลี่ยนไปออกอีกมุมหนึ่งมันก็มันก็ตั้งเป็นเรื่องที่น่าน่าสังเกต